อ่ะสวัสดีนะครับทุกคนอ่ะ วันนี้ผมจะมา อธิบายนะอธิบายเอ่อทำ WARHAMMER นะครับสำหรับเริ่มต้นผมก็เพิ่งหัดทำนะครับผมจะลองทำ A กับ B ดูนะฮะ A ก็คือ เอ่อผมจะลองใช้พ่นเคลียร์ด้านนะครับพ่นก่อนแล้วก็ใช้เทคนิคที่ตัวเองถนัดประสบการณ์ทั้งหมดที่ตัวเองมีลองทำกับมันดูนะครับ ส่วนข้อ B คือจะลองทำแบบที่เขา มีสีมาให้นะครับนั่นก็คือสีหกสีแล้วก็พู่กันหนึ่งด้ามนะครับโดยที่ไม่ได้พ่น อะไรเลยนะครับลองดูว่ามันจะพอไปได้ไหมบางทีอาจจะเฮ้ยคนที่มีสีเนี่ยอาจจะเอ้ยดูเหนือชั้นกว่ามีทุกอย่างครบนะครับกับคนที่เพิ่งเล่นไม่มีเลยมีแค่นี้มันจะพอทำได้ไหมไปเชิญชมกันครับ อ่ะเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับก็มาแนะนำอุปกรณ์คร่าวๆ คัตเตอร์นะครับเอาไว้ตัดพวกเอ่อโมเดลพลาสติกนะครับแล้วก็คีม นะครับ ต่อมาก็จะเป็น อ่า brush tool นะครับ แล้วก็ matte black spray land ขั้นตอนแรกผมจะรอประกอบ type A ก่อนนะครับก็คือเอาเทคนิคที่ตัวเองถนัดนะครับ ใช้ brush เต็มที่เลยใช้อะไรก็ได้ที่เราอยากจะใช้นะครับแล้วก็สีที่เราอยากจะใช้ส่วน B ก็จะลอง ใช้สีที่เขากำหนดมาให้เท่านี้สำหรับคนที่เริ่มต้นและยังไม่มีเลยเลยนะครับลองดู เขย่าก่อนนะ เขย่าเปิดฝา ถือ พ่นเคลียร์ด้าน อ่าหลังจากพ่นเคลียร์ด้านเสร็จแล้วนะครับ อ่าคราวนี้ก็เอาใช้สี Runelord Brass นะครับอ่าเขย่าก่อน ประมาณนี้แล้วก็เอา brush เนี่ยจุ่มลงไปในน้ำก่อนอ่าแบบนี้นะฮะแล้วก็ ป้ายทิชชู่นิดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มัน มันมันเปียกเกินไปนะฮะมันแฉะเกินไปนะครับหลังจากนั้นก็จุ่มสี พอจุ่มเสร็จแล้วก็มาป้ายกระดาษก่อนไม่งั้นมันจะเข้มเกินไปแล้วเวลาทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะ เละเลยนะครับเอาออกหน่อยนะประมาณนี้อ่ะ หลังจากนั้นก็ นะทา ลงบนไปในชุดเกราะ ของตัว Necron นะครับทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ อ่า ทาบนพวกแขนพวกขาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พวกขอบคมๆที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับ อ่าส่วนจุดที่มันเล็กนะฮะบรัชมันเข้าไปไม่ถึงเนี่ยเราก็ใช้ เอ่อบรัชที่มันเล็กลงนิดนึง นะครับ แล้วก็ทาลงไปในจุดที่มันเข้ายากนะครับทำไปเรื่อย วิธีเดียวกันนะครับลองดู อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับอ่าสีมันอาจจะดูอ่อนมากเลยแต่ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวผมจะใช้อากาศเฉดสีน้ำตาลเนี่ยทาทับเข้าไปอีกรอบนึงแล้วมันจะดูสดใสขึ้นมามันจะดูแบบสวยขึ้นเองนะครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้สี steel นะครับอ่าลองดูสี steel นี่คือจะมาทาตรงใบมีดนะครับ เพิ่มเข้าไปหน่อย นะครับอ่า ใช้ตักที่สีเข้ามาแบบนี้ อ่าทาไปบนใบมีดนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบนะฮะ จากนั้นก็เอาบรัชนะครับจุ่มลงไปสี steel เหมือนกันนะครับ อ่าประมาณนี้เอาแบบอ่อนๆเลยครับไม่เอาไม่เอาเยอะนะฮะเพื่อที่จะเอ่อทำรอยขีดข่วนนะครับ บนใบมีดแล้วก็ปืนนะครับทำไปเรื่อยค่อยๆทำ แล้วก็เบาที่สุดนะครับเพื่อจะให้มัน มีรอยขีดข่วน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาหลังจากนั้นก็จะเริ่มใส่สีเขียวละแต่เราจะต้องใช้สีขาวก่อน นะครับทาลงไปบน ตรงตัวปืนนะครับตัวที่มันเป็นบอครับที่มัน ใส่ลิควิดสีเขียวๆนะครับ สีขาวนั้นจะทำให้สีเขียวเนี่ยมันดูสว่างขึ้นมามากนะครับแต่ถ้าสมมติไม่ใส่ สี ขาวเนี่ย เวลาทาสีเขียวปุ๊บมันก็จะซีดดำอาจจะไม่สวยนะครับ อันนี้นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ เอาสีเขียวทาลงไปบน สายนะครับที่เราทา บนสีขาวจุดต่างๆที่เป็นสีขาวสีเขียวทาลงไปนะครับมันก็จะ สว่างขึ้นมาเลยนะครับ ดูโอเคหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่าคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอน Agate Brown แล้วนะครับอ่าเพิ่มเฉดเข้าไปนะครับตรงนี้จะ จุดสำคัญเลยนะครับพอทาลงไปแล้วมันจะสวยขึ้นเยอะนะครับสีก็จะซีดน้อยลงนะครับ ก็ทาลงไปบนชุดเกราะนะครับตรงหน้าอกแล้วก็ข้างหลังแล้วก็ตรงขานะครับ อาจจะโดนจุดอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผสมมันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเฉดเหมือนกันนะครับเป็น Nuln Oil นะครับอันนี้นอกเหนือจากกล่องนะ อ่าอันนี้ก็จะมาทาตรงกระดูกสันหลังของ Necron นะครับอาจจะเพิ่มช่วยเพิ่มของความชัดเจน นะช่วยเพิ่มความชัดเจนพวกเอ่อ clarity อะไรพวกนี้นะครับอ่าอาจจะแบบพวกเส้นพวกลายพวกอะไรพวกนี้นะครับเราทาไปเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เหล็กมันดูแบบ เปื้อมีคราบเขม่าน้ำมันอะไรเงี้ยเพิ่มเข้าไปในตัวนะครับมันก็จะดูสมจริงยิ่งขึ้นนะฮะไอตัวนี้นะฮะอาจจะต้องซื้อเพิ่มนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อน อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมใช้ Tamiya Weathering นะครับ เพิ่มออกไซด์สีดำเข้าไปหน่อย พวกควันดำ พวกคราบเขม่านะครับ ตรงกระดูกสันหลังของ Necron นะครับ อ่าทาไปแล้วก็ตรงปลายปืนนะครับ ให้มันดูสวยงามนะฮะ อ่าต่อมาผมก็จะใช้ red นะครับ red Memphis นะครับ อ่าผมก็จะใช้เข็มเนี่ยแตะลงไปที่สีนะฮะ แล้วก็มาแตะไปที่ลูกตาของตัว Necron เนี่ยครับ เพราะว่าเออปลายเข็มเนี่ยมันเล็กมาก แล้วก็เวลาเราจุ่มสีเนี่ยมันจะเป็นวงกลมเหมือนคล้ายๆตัวหยดน้ำ พอเราแตะเข้าไปมันจะวงกลมสวยงาม แล้วก็ไม่เปื้อนครับ ก็เลยใช้เข็มนะฮะ โอเค คราวนี้เราก็มาทำ Type B นะครับ Type B เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนตอนแรกเลยเทคนิคไม่มีอะไรเลย ก็คือ paint ลงไปเลยนะครับ So the type B is same technique as the first one. So if you don't have spray, you can use Abaddon Black to uh, paint on the model because you don't have the spray, right? You can use this for the base color. Uh, I paint on the weapon first. Next is I use green to paint นะครับ ใช้สีเขียวทาลงไปเลย This look a bit um, dark and not light, you know, but you don't have any choices, right? So just paint on it นะครับ and อันนี้ก็จะเป็นรอยขีดข่วนนะครับ And this is the scratch effect. You can use the tip of the brush to paint on the armor. Use the uh, steel นะครับ Just do it slowly นะครับ So this is type A นะครับ type A อ่าก็โอเคก็พอได้อยู่สวยนะครับ ผมก็ชอบอยู่นะครับอ่าสวยงามนะครับ And this is type B นะ What you guys think, type A or type B? So let me know the comments below. And thanks for watching and see you on the next video.